พอถัดเปิดได้แต่บ่มีภาพภาพวิดีโอบ่ออกต่อเอวีบ่ได้เปิดได้ปกติแต่ว่าภาพบ่มีเครก็ต่อกองต่อกองลองมึงละต่อกลองจานใส่ต่อสายภาพเข้าเห่มห้อย แต่ว่าภาพบออ,อกกดยันเบิงอันนี้เป็นโทรทัศน์ธรรมดาเปลี่ยนว่าเป็น av ก็บ,บ่มีภาพเป็นสีฟ้าอยู่งซี่เลยภาพบอออกอันนี้ทางหลังเพิ่นว่า คืดว่าสิเบิงรุ่นมันบมีรุ่นเลยจะมันรุ่นได้บ่จากเลยก็เครื่องจีนมันก็เปลี่ยนแบบนี้แหละกระเป๋านำมัม่ฝุ่นก็นมี่หลายปันใดก็เซตตัวไอซีอุกก้องมาใกล้ๆเพื่อเบิงเบอรอมัน ภาพบอกส่วนใหญ่เกิดจากไอซจังเกิลตัวนี้มันเป็นไอซรวมกางไงแผ่นมันขึ้นมาโอติดส,สายปดสายก่อนสายบักหลาย ใส่ดีก็ซิ้งอันนี้ใส่ไฟเข่าไงแผ่นขึ้นมามาเบิงเบิงตัวไอลักๆกับเบิงว่าขามารวมบ่ถ้าหากว่าขามารวมก็รวมแตกเล่าเป็นรไรงามันก็จะเฮ็ดให้ภาพบ่อกค้นกันแต่ว่าค่อยสังเกตเบิงเห็นมันรวมนหน่อยหนึ่ง เบิงบุคักเก่าเรียนมามาบึงบึงใกล้ๆมันสามารถขยายน้อยใหญ่ได้ถ้าค่อยเบึงค้าๆแล้วมันกะลวมมิลีรวมน,น้อยๆกะสีย่ำตะกวัวก่อนบึงเทืยบฟุกยำตะกวัวแล้วมันกะใส่งานได้คือเกา่า บางเทียได้ลายแข้งก็เป็นแบบนี้ถ้าหากว่าย่ำตกกว่าแล้วภาพยังบออกก็มมนต้องได้ไปหาไอซีตัวใหม่มาเปลี่ยนถ้ากว่าก็หาเอาตัวดีๆเนี่ยเพราะว่า เวลาย่ำตะกวักวตะกัวมันจะไหลไวถ้าหากว่าตะกวัวบดีย่ำตะกวักวตะก่าจะไบลอมันจะยากเชือนให้แผ่นปิ้นลอกก็ย่ำยุทีขายซีนี่เลย มีเทะเลคาย่ำไม่จนเบิดก็พยายามว่าให้ขามันติดกันถ้าติดกันอีสอดเลยมีตะกัาติดกระแป้ง จากนั้นก็เอาทินเนอร์มาผัดผัดหอยจอดให้มันสะอาดถ้าหากว่ามีบนติดกันก็จะได้เห็นถ้าเห็นก็จะแก้ไขตอนนั้นเลยแต่ว่าคนนี้เบึงบ่มีบนติดเพื่อความในใจเก่าแวนนา่นขยายเลนส์ขยายมาซองเบิงวาติดกันบ่ เบงและวก็บบติดบมีขาเด็ดติดกันแล้วก็เสียบปลั๊กต่อสายเอเข้าไปกลองเปิดไว้ตลอดไปเบ่งด้านหน้าด้านหน้าก็ยังขึ้นเ v วีเออโต้แต่ว่าภาพบมีภาพบออกคือเก่า บบมีภาพเลยแล้วก็ค่อยกลับไปหา IC ตัวใหม่มาใส่ IC ตัวนี้แมนค่อยเก็ยียว้ดนแล้วดนหลายปีแล้วแหละวบได้ใส่จักเทือ่อปปานนี้จังค่อยได้ใส่อันนี้เบอร์เพลินเปลดแผ่นหากเก้า ตัวเก่าก็มีเบอร์คือกันไปเปลี่ยนหักเก่าแต่ว่ามันจางๆ,งๆเบอร์มันแก,แก้เอาไอซีตัวเก่าออกค่อยกะเมื่อกี้นี้ค่อยดูตวัวกัวอยู่ขามันออกละวันนี้กะเอาตลบิดแปลมันง,งัดงัดเอาไอซีตัวเก่าออกเพื่อจะได้ใส่ไอซีตัวใหม่ อันนี้มันไอซีตัวเก่าเพิน่นส่วนว่าตัวนี้แมนไอซีตัวใหม่เส่ยตามเส่ยตามหอยบากม,มันมันมีหอยบากไว้หอยบากอยู่ทางแทงแล้วก็มาจอดขายซี ค่อยๆจอดไปเทราคาจอดไปน้ำกระเ่งขามันไปน้ำบอนได้มีตะก,กวัวเพื่อนก่อเซไปคอนจอดแต่ออกตะก,กวัวมันจะไปติดอยู่ปลายคอนจอด ค่อยๆจอดไปเท่ราคาจนกว่าจะแล้วตอนนี้ก็ฮะหลังจากจอดลแล้วแล้วก็ที่เนื่อมาผัดทำความสะอาดให้มัน ทำความสะอาดบนจอดแล้วก็จะได้เห็นแจ้งถ้าขามันติดกันก็จะเห็นก็ปปีนแผนปีนแผ่นมันกลับคืนเพื่อจะได้ต่อสายเอวีอันนี้มันไอซีตัวใหม่ที่ว่าเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปเียมห้อยละอันนี้มันตัวเก่า เบอร์มันกเกือบเนีเ้ยมูเห็นจ,จางๆลางๆเพราะว่าอีซีตัวนี้กับใช้งานมาโดนละเบอร์เพนแมนแปดแปดเกาห้าแล้วก็ต่อสายว v เข้าไปเสียบปาก ส่วนว่ากลองมันเปิดไว้อยู่ตลอดเวลาวันนี้ไปเบ่งหน้าจอโอ้หน้าจอมีภาพละภาพขึ้นแต่ว่าเบ่งภาพมันข้างๆกล้องจาน์บมิสัญญาณเอ,อ้ยมีละบาดนี้ก็ถือว่าเห็นภาพละ หลังจากเปลี่ยนไอซีจังเกิลไปภาพออกภาพวิดีโอออกแล้วนนจากนั้นการประกอบแล้วก็หันด้านหน้าม,มันออกมาเบ่งภาพสังเกตว่าภาพมันล่นจอ,นอก,ววกาวรีโมดมาบีบปรับ โดยการเข้าโหมดอันนี้มันเข้าโหมดเพื่อที่จะปรับภาพลดจ่อสังเกตว่าโลโก้ซ่อง,องมันจะลุดออกไปทั้งเทงเลยถ้ามันยืดเกินเพราะว่าใส่สีตัวใหม่แล้วภาพมันเกิน,นก็จะปรับ,บอยู่บนเ <ใน S 1> ขีย<ใ>นว่าวีไซา์ลงมา ตอนนี้กำลังปรับลงมามค่อยๆปรับ,บปรับยู<ม>บอลวีไซำำปรับลงมาเรื่อยๆหูซึ่าาง,ว,ง,ว,ง,งว,ว่า,าวปรับก่ปรับคืน มาจากสิบเจ็ดพอละตัวนี้มีโลโก้แล้วภาพสาวร้นลวตอนนี้จะนั่นก็ออกจังโหมดท่อน,นี้ก็เยย่ยมห้อยแล้ว